อัน
แต่ก่อนเสียรู้ไปเยอะไงเข้าใจไหม
งานนี้เขาเรียกอะไรนะเรียกชุด
ไอ้โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ไง
โซลาร์เซลล์พลัง
ชุดนานาไง
อ๋ออันนี้คือทำสำเร็จไปแล้วเลยเนี่ย
สำเร็จเลย
ครับผม
งานมันได้เลยไง
อ๋อก็คือส่วนมากเขาไปใช้งานยังไงเนี่ย
ก็เอาไปหุงข้าวได้เนี่ยตู้เย็นพัดลมนี่
อ๋ออันนี้คือ
งานใช้งาน
แทนไฟฟ้าได้เลยนะ เป็นไฟ
คือไม่ต้องรอไม่ต้องงอหลวงแล้ว
พลังงานแสงอาทิตย์
แถวนี้มันมีลำโพง
เป็นไฟ บ้าน
ลำโพงบลูทูธ
220 โวลต์นะครับตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าว
ฝาไม่เปิดอะไรเปิดมือถือ
ทีวีบ้าน
ก็นี่ไงผมมีขายอยู่เนี่ยเขียนว่าบลูทูธไม่เป็นนี่
น้ำร้อนนะครับ อันนี้คือทำ
หิ้วได้เลยเปิด
เขาทำแบบสำเร็จ
ก็นั่นไงจะเอาตัวใหญ่ก็ได้เนี่ยตัวใหญ่1,000ตัวเล็ก500นั่นเอาอุตส่าห์มาใหม่
เนี่ย เนี่ยอันนี้คือ สมมติว่าซื้อไปปุ๊บต้องไปต่อยังไงบ้าง
ก็ใส่แบตไงเฮีย
ก็คือเดี๋ยวนะครับ อ๋อต้องมีแบตนะครับมีแบต
แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ มีแบตมีโซลาร์เซลล์ ใช้งานสองระบบไง
อ๋อนะครับ อันนี้คือประกอบไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ประกอบแล้วมันทำงานได้เลยไม่ต้องไปง้อช่างไม่ต้องไปง้อใคร
อ๋อ
ทำเองได้เลยทุกวันนี้ทำเองหมดแล้วเฮีย
อันนี้นะ 3,000 วัตต์นะครับ
ไม่ต้องไปเรียนรู้ผิดอะไรหมดไปหลายหมื่นเรียนปีนี้ก็จะจบหมดหลายหมื่น
อ๋อครับผม อืม
3 เดือนก็โดนไปแสนกว่า
อันนี้อันนี้
ระบบมันฟ้องอยู่
อันนี้ประกอบเองเลยนะเฮียนะ
ตัวถามแม่ค้า
เดี๋ยว ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่เฮียชุด
ชุดนี้5,000ชุดนั้น3,500
อ๋อชุดนี้3,000ขอโทษนะครับ อันนี้นะครับ3,500นะครับ คือเขาประกอบ อัน
ซื้ออะไร
ต้องบอกว่าเกือบกึ่งสำเร็จเลยนะ คือไปต่อเข้ากับ
ก็เขาซื้อมาแล้วเขาทำมาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จมาซื้อผมอ่ะ
แบตเตอรี่ อืม นะครับ
บางคนมาขอตัวนี้เลยชุดตัวนี้ไม่เอา ไม่ได้ก็วิ่งมาซื้อใหม่
<laughs>
<laughs> มันก็แล้วแต่ลูกค้ามันแนวแต่ละคนไม่เหมือน
คืออันนี้ประกอบเรียบร้อย
บางคนก็มีของเก่าอยู่แล้วแต่ว่ารู้ได้ไม่ได้ไม่รู้พอไม่ได้ปุ๊บก็มาซื้อตัวนี้ใส่ไป
อืมแล้วอันนี้ต้องไป มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมเฮีย
มีแผงครับก็โซลาร์เซลล์นี่ไง
ก็คือ
ไม่รวมแผงแต่ใช้งานสองระบบไงไม่รวมแผงไม่รวมโซลาร์เซลล์หน้าร้านอมรป้ายแดงไอ้เฮียไปดูเลยไปดูแผ่น
อ๋ออันนี้นะครับ อ๋อครับผม
งานพวกนี้ดูแผ่น
ครับอันนี้คือประกอบไปให้เรียบร้อยนะ
ได้มาถึงก็ซื้อแต่นู่นเลย ซื้อจากผมไปก็ไปเอาแบตซื้อแบตข้างในเลย
อ๋อต่อแบตก็คือหนีบแบตตรงนี้เลยนะเฮียนะ
เรามีแบตรถยนต์เราก็ใช้แบตรถยนต์
อ๋อต่อแบตรถยนต์ได้นะนี่ครับ
ผมอะไรก็ได้ทุนเงินได้ทุกอย่าง
โอ้
ใครมีอะไรก็ได้เปรียบ สมัยนี้
<laughs> สมัยนี้ต้องทำอย่างนี้นะ <laughs> เนี่ยนะครับ วันนี้ผมมาเจอก็เลย น่าสนใจนะครับเผื่อมีคนอยากจะ
จะเปิดฝาไว้ทำไมล่ะเดี๋ยวน้ำ
ได้ชุดเขาเรียกชุดอะไรเนี่ย
ชุดนอนนา
ชุดนอนนา <laughs> พลังงานแสงอาทิตย์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็คือ ไปในที่ที่ไม่มีไฟฟ้า
ที่ไหนไม่มีไฟฟ้านี่ไปใช้เป็นไฟฟ้า 220
น่าจะ อ๋ออันนี้ดีเลยนะคือมัน
อยู่ในเขาในดอยไง
สมมติว่าเราไปในที่ป่าอะไรเงี้ย
ได้หรือปิกนิกอะไรเงี้ยไปป่าชุดเล็ก
อืม เยี่ยมเลยนะ
ชุดเล็กมันก็ได้อยู่แล้วใช้ได้หมด ที่เขาขาย300 วัตต์ไม่ใช่3,000 วัตต์ไม่ได้1,600 วัตต์ มันได้แดดอย่างเดียวไง
อ๋อ อ๋อ
เปิดใน YouTube ก็มีเฮียเปิดใน YouTube เลยตอนนี้กำลังเปิด
อ๋ออ๋อครับผม
YouTube อยู่
อ๋อเนี่ย
1,600 วัตต์น่ะขายแผ่นอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ขายตัวนั้นที่เดียวแต่ขายแผ่นเพียบเลยที่จริงของแท้แผ่นเดียวไง
เหรอ
นี่ดู
อ๋อ คือเขาขาย
เนี่ยงานแผ่นเดียวงานแท้แผ่นเดียว
อ๋อเนี่ยครับ
แค่นี้จบ งานแท้คือแผ่นเดียวแบตเดียว
ชุดนอนนานอนสวนเนาะอ๋อต้องขึ้นหัวข้อแบบนี้เนาะ
ก็เนี่ยอย่างนี้เลย
นี่นะครับ
ในเฟซน่ะในเฟซก็มีใน YouTube ก็มี
ต้องชุดนอนนาเนาะ
แต่ใน YouTube มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
นี่นะครับเหมาะเลยสำหรับ เนี่ยนะครับ ตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวทีวีได้หมดเนาะ
ได้หมด
ได้หมดเลยเออน่าจะตอบโจทย์ดีมากเลยเนี่ย
เนี่ยเขาทำเนี่ยก็ขายเนี่ยเขาขายกันเนี่ยใช้แผงเยอะแยะที่จริงแล้วไม่ได้เท่าไหร่เองเห็นไหม
อืม อืม
กี่วัตต์เองเห็นไหมใน YouTube กี่วัตต์เองแต่นี่เท่าไหร่ 3,000 วัตต์นี่1,600เท่าไหร่
อ๋อ
1,500 วัตต์เอง
คือถ้าเราไป
ยังถูกยังน้อยกว่าผมอีกผม1,600 วัตต์เห็นยัง
เห็นแล้วครับนี่ครับ
เห็นไหมอันนี้เท่าไหร่
อันนี้1,500เอง1,500เนาะ
ถึงบอกแล้วไงในเนี่ยแล้วแพงกว่าผมอีกเนี่ย 50,000 60,000 ถึงบอกว่าต้องดูของแท้อย่าไปดูของก๊อป
เออ อืม อืม ของ เออของเรานี้ตัวเล็กเลย
ถึงบอกแล้วไง ชุดใหญ่ 5,000 ชุดเล็ก 3,500 ลูก
ชุดใหญ่5,000นะครับชุดเล็ก 3,500 นะครับ
เนี่ยของเขาเนี่ยดูเดี๋ยวของเขาอ่ะ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวไม่รวมแบตไม่รวมอะไรลูก ชุดนี้อย่างเดียว
ก็คือแค่ชุดนี้
ดูเขาดิเนี่ยเขาแค่ 1,500 วัตต์เองเห็นไหมปั๊มน้ำได้
นะครับ
แล้วถ่ายแม่งใส่แผ่นเยอะแยะเลยของแท้แผ่นเดียวที่จะถ่ายให้ดูเห็นยัง
อ่า
เห็นไหมถึงบอกแล้วไงนี่เขาขายแผ่นเขาไม่ได้ขายอะไร แล้วโดนไปเท่าไหร่มาแสนกว่า
เหรอ
<laughs> ถึงบอกว่ามันต้องมาดูของแท้ที่นี่จบไปเลย
เออที่นี่การันตี
ไม่ต้องอะไรมากหรอก
ปกติขายที่ไหนเนี่ย
ตัวนี้ 3,500 นั้น 5,000
ไม่ ไม่หมายถึงขายอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็ที่นี่เป็นหลักเลย
ที่นี่เป็นหลักเลยนะที่นี่เป็นหลักเลย
จะมาก็ที่นี่
เพื่อจะได้บอกลูกค้านะครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรมาเดี๋ยวเบอร์โทรไป
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรขึ้นให้เฮียด้วยนะครับจะได้รู้ว่า ขายอยู่ตรงนี้นะครับผม
คืออย่างเงี้ยเนี่ยเขาขายแผ่นเขาไม่ได้ขายอะไร
อืม
เนี่ยเขาขายแผ่น
ก็คือเขาขายแผ่นโซลาร์เซลล์
เขาต้องการขายแผ่นไง1,500
อ๋ออ๋ออ๋อ
วัตต์เนี่ย งานพวกเนี้ย
ครับผม
เนี่ยดูดิเห็นไหมเขามีแต่แผ่นอย่างเดียวไม่งานจริงๆก็เท่าไหร่ 1,500 วัตต์เองเห็นไหมล่ะ
ครับผมอืม
มันคนละอย่างกัน
นะครับ เนี่ยนะครับผม สนใจก็แวะมานะครับ ชุดนอนนานะครับผม